สามารถอัปเดตข้อมูลการแต่งผลิตไปยังหน้าร้านการขาย
ฮัลโหลสวัสดีค่ะบูจิ๊บเองนะคะวันนี้เราก็อยู่กันที่งาน
และจากงานลูกค้าสัมผัส
Bangkok Gem and Jewelry Fair นะคะครั้งที่ 52 ค่ะ
ส่ง ตรงไปยังหน้าร้านและโรงงานผลิตได้ทันที
Challenger 1 เมืองทองธานีนั่นเองนะคะบูจิ๊บก็อยู่กับบูธอะไรอะ
ช่วยการจัดการในเรื่อง Product Information Quotation Sales Order
365 Supply Chain นะคะซึ่งเป็น
ไปจนถึงการออก Invoice สามารถใช้ข้อมูลจากที่มีการแลกเปลี่ยนฐานข้อมูล
ซอฟต์แวร์สำหรับผู้ที่ ทำธุรกิจนะคะ เกี่ยวกับ
ทำให้ฐานข้อมูลแต่ละโปรแกรมอัปเดตเหมือนกัน
เพชรพลอยนะคะหรือว่าจะเป็นจิวเวลรี่ก็ได้ นี่วันนี้มีวิงวับวิงวับ
365 Supply Chain
สวยไหมใส่มา
.com จึงเป็นมิติใหม่แห่งการบริหารงานในอุตสาหกรรมอัญมณี
จริงๆแล้วใส่ละคันมากเลยนะเนี่ยมันแพ้ allergic แต่ว่า ก็พยายา
และเครื่องประดับอย่างแท้จริง
ม <laughs> เพื่อความสวยอ่ะต้องยอม แล้วก็นี่ เป็นของขวัญวันเกิดชิ้นแรกเลย
365 Supply Chain .com นอกจากจะช่วยเพิ่มความสะดวกให้ผู้ประกอบการอุตสาหกรรมเครื่องประดับและอัญมณีไทย
สวยไหมอันนี้เพื่อนซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิด ขอบคุณด้วยนะคะแล้วก็
ลดความซับซ้อนในขั้นตอนต่างๆลงแล้ว
เดือนนี้เป็นวันเดือนเกิดบูจิ๊บนะคะอย่างที่บอกไปวันที่ 19 กันยายน
ในภาพรวมยังช่วยเพิ่ม
Happy Birthday นะคะ to บูจิ๊บแต่ว่า
ภาพในการขับเคลื่อนธุรกิจในอุตสาหกรรมนี้
จะมีอะไรมาแจกกันค่ะ
ให้ลุกหน้าได้อย่างรวดเร็ว
นะคะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะชินโซ
ยกระดับการทำธุรกิจ สู่ความเป็นมาตรฐานสากล
ตอนนี้ค่ะ
และจะเป็นรากฐานสำคัญ
เบสนะคะชินโซ ลูกค้าติดใจมากนะคะขายดีขายดีเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ในการรองรับการเป็นศูนย์กลางอัญมณีโลกต่อไป
ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะคะว่าเรารับตัวแทนจำหน่าย
ในอนาคต
แต่ว่าตอนนี้นะคะสำหรับแพ็กเกจเก่าเรากำลังจะหมดลงไปแล้วนะคะทำให้นะคะเราจะมี <laughs> ที่เขาแซวว่าแอบคุยกับใครนะคะแล้วทำให้มีการจัดโปรโมชั่นนี้เกิดขึ้นนะคะในเดือนวันเกิดนะคะ ก็จากเดือนที่แล้วนะคะ เป็นเดือนแห่งแม่ก็ลดเหลือ 300 EMF ฟรี
ภายใต้ความร่วมมือของสำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์แห่งชาติ
นะคะเดือนนี้ก็เหลือ 350 EMF ฟรีนะคะสำหรับขนาด
องค์การมหาชน
10 ml นะคะ
ซิป้า
หรือว่า 10 กรัมค่ะ แล้วเตรียมพบกับแพ็กเกจใหม่เลยนะคะ
และสมาคมอุตสาหกรรมซอฟต์แวร์ไทย
ประมาณ
ATSI
น่าจะสักหลังวันเกิดบุจิบเนาะ
ร่วมกับสมาพันธ์อัญมณีเครื่องประดับและโลหะมีค่าแห่งประเทศไทย
แล้วก็ อันนั้นน่าจะเป็นแพ็กเกจใหม่จะ
ได้คัดเลือกผู้พัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีคุณค่า
ขวดมันจะ 18 ml แต่ว่าเวลา
ร่วมกันพัฒนาซอฟต์แวร์ที่ตอบสนองความต้องการของอุตสาหกรรมเครื่องประดับและอัญมณีไทยได้
บรรจุครีมลงไปได้แล้วจริงๆอ่ะมันจะอยู่ประมาณ 20 ml ก็ประมาณ 20 กรัมนะ ถ้าเทียบ
สนับสนุนผู้ประกอบการให้มีระบบสารสนเทศใช้ในการดำเนินธุรกิจ
ml มิลลิลิตรก็เทียบเป็นลิตรก็ลิตรก็เป็นกรัมเนอะก็ประมาณ 20 กรัมจากกันเนอะก็ใช้ได้นานเลยประมาณเดือนหนึ่งนะคะ
โดยเน้นในเรื่องของการสร้างมาตรฐานกลางในการแลกเปลี่ยนข้อมูล
ก็เตรียมเจอกันจะเป็นขวดแบบหัวปั๊มนะแต่ก็ราคา
ระหว่างซอฟต์แวร์แต่ละชนิด จึงสามารถใช้ข้อมูลเดียวกันได้
นะคะ up ขึ้นมานิดนึงเพราะนี้มัน 10 กรัมเนอะอันนั้น 20 กรัม
ลดขั้นตอนซับซ้อนในกระบวนการ
เอาละค่ะอาจจะพูดไม่ชัดหน่อยเพราะว่าอม Fisherman's Friend อยู่
ตั้งแต่การผลิต การจำหน่าย ระบบหน้าร้านและคลังสินค้า
เอาละก็ใครสนใจก็
การดูแลลูกค้า ภายใต้ซอฟต์แวร์ที่ชื่อ
add ไลน์มาได้นะคะที่บูจิป
365 Supply Chain
นะคะรับตัวแทนจำหน่าย
.com
แล้วก็เดือนนี้เซลล์ไปเลยนะคะ 350 จนกว่าของจะหมดตอนนี้เหลือประมาณ
365 Supply Chain .com
12 หลอด
ช่วยอะไร
เอ้ย 13 หลอดประมาณนั้นเหลือแค่ 13 หลอด
จากเดิมที่เรามีซอฟต์แวร์ช่วยการทำงานในแต่ละขั้นตอน
ก็ลดให้ไปเลยค่ะนะคะ
คือ
หลอดละ
ERP
350 EMF ย้ำอีกครั้งหนึ่งเลยนะคะกับเบสหน้าขาวกระจ่างใสและเป็นครีมน้ำแตกให้ด้วย
หรือ Enterprise Resource Planning ควบคุมคุณภาพและต้นทุนการผลิต
แล้วก็
e-Marketplace
นะคะฟังกันดีๆทิ้งท้ายก่อนจากกันไปค่ะ
ซึ่งเป็นการบริหารระบบตลาดกลางออนไลน์
หลังจากที่ของมาแล้วนะคะจะมีแจก
POS หรือ Point of Sale
ของรางวัลให้นะคะเนื่องจากเป็นวันเกิดนะคะ
ควบคุมการขายหน้าร้าน
ก็เป็น base เขียวจำนวน
CRM ระบบลูกค้าสัมพันธ์
3 รางวัลนะคะ ผู้โชคดีด้วยกัน แล้วก็มี tester base นะคะเป็นรางวัลย่อยๆ
เราต้องเพิ่มข้อมูลเข้าซอฟต์แวร์เหล่านี้ทุกโปรแกรม
ให้อีกทั้งหมด 10 รางวัลค่ะ
เมื่อมีการอัปเดต
รวมไปถึงนะคะเป็นผลิตภัณฑ์ตัวใหม่
ก็ต้องอัปเดตทุกโปรแกรม
นะคะ ที่จะเอามาแจกให้เป็น tester ก่อน
เหนื่อยไหมครับ
นะคะแจกให้สำหรับเฉพาะผู้ที่กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์นะ Socialcam อันนี้นะคะรวมไปถึง
ณบัดนี้ มิติใหม่ของการบริหารธุรกิจอัญมณีและเครื่องประดับได้เกิดขึ้นแล้ว
ไลฟ์แฟนเพจด้วยนะคะคอมเมนต์แฟนเพจ นะคะก็จะมี Eye and Lip นะคะแล้วก็ Eye and
ภายใต้การทำงานของ
Remover Makeup Remover ซึ่งตัวนี้เนี่ยนำเข้าจากญี่ปุ่น
365supplychain.com เราได้สร้างมาตรฐานกลางสำหรับการรับส่งข้อมูลระหว่างซอฟต์แวร์ขึ้นมา
บอกว่าอันไหนนำเข้าจากญี่ปุ่นจริงก็จะนำเข้าจากญี่ปุ่นจริงๆนะ
เชื่อมต่อผ่านอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง
อันนี้ก็จากเกาหลีก็เกาหลีจริงๆ อย่างที่เอกสารได้ยืนยันเอาให้ดูแล้วแล้วก็ไม่มีการแพ้อันนั้นจะเป็นตัวสำหรับผู้ที่แพ้ง่ายนะคะสำหรับผู้ที่ allergic ง่าย
ซึ่งจะทำหน้าที่เป็น supply chain ที่ทำงานไม่มีวันหยุด 365 วันต่อปี
จะเป็นตัวล้างหน้าล้างเครื่องสำอางมีคลิปวิดีโอการ
365supplychain.com
สอนด้วยนะคะจากชาวต่างประเทศ
สามารถเชื่อมข้อมูลที่ใช้ในแต่ละขั้นตอนเข้าด้วยกัน
ไม่ใช่คนไทยนะเป็นภาษาอังกฤษหมดเลย เอาละค่ะวันนี้ขอตัวไปทำงานก่อนละบ๊ายบา
สามารถอัปเดตข้อมูลจากแหล่งผลิตไปยังหน้าร้านการขาย
ย
และจากงานลูก